สวัสดีครับพ่อใหญ่จัดเปิด เปอร์สวัสดีครับแม่ยัง
มากินกับ
วันนี้กินข้าวกับอะไรครับ
กินกับหมูปิ้ง
ไหนหมูปิ้ง มีผัดตับด้วยนี่ของโปรดใช่ไหม
จัด
อร่อยไหม
เออ
ไหนถ้าอร่อยทำท่ายังไง แบะสองมืองั้นเหรอ เย่ไหมต้องเย่ไหม
เย่
เออ เอากิน
ง่าย
กินเยอะๆ จะได้รีบอะไร
ยิบโต
โตแล้วจะไปไหน
แม่บุยม
ไปหาปูดำ หาปูที่ไหนอ่ะ
อืมบุญหน่อยงานใจหอ
กินตับด้วย กินตับโชว์ด้วย
จะแบง
เออ นั่นแหละ ทำไมดำจังเลยอ่ะ ไปทำอะไรมา ทำไมดำจัง
มันหมุนหมุนลงอีเหนือ
อืม บรรยากาศของการ ล้างเห็ด เพื่อสินึ่งส่งลูกค้าเด้อค่ะ นึ่งแล้วก็ปิ้ง นะคะ นั่งล้างอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้อง ฝนก็เพิ่งหยุดไปหว่างหนึ่งนี่เด้อค่ะ ย้ายพื้นที่ขึ้นมาข้างบน เพราะว่าข้างล่างมันจืด ค่ะ ได้เห็ดตัวนี้มานำพี่น้อง เห็ดหน้ามุม เอิ้นคือกันบ่ เนี่ยเห็ดหน้ามุม ดอกงามงาม เดี๋ยวล้างเห็ดต่อกันค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นั่นค่ะ เห็ดสวยๆทั้งนั้นเลย นี่มีเจ้าของเบิดเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้องตัวนี้ นี่มีเจ้าของเรียบร้อยนะคะ อัปเดตอีโตงเพิ่มเติมเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้คือเขาติดปีกเด้อค่ะ ติดปีกแล้วก็ปัญหาที่หนุ่ยเจอก็คือ เขาตายไหม พอติดปีกแล้วผัดตายหนุ่ยก็เลยเกิดความสงสัยว่าเขาตายหย่อนอีหยัง อันขี้เพิ่นนี่เขาเก็บทุกมือได้พี่น้อง เก็บทุกมือ อาหารก็มีเสาแรงเสาแรง เลยบ่เข้าใจว่าเพิ่นตายหย่อนอีหยัง แต่ก็มีคนบอกว่าด้วยความที่ว่าฝนมันตกอยู่ทุกมือ อากาศมันชื้น เขาเลยตาย ตัวใดบ่แข็งแรงก็เลยตาย อาจสิเป็นสาเหตุนี่ล่ะค่ะ โอ้ยเนาะ ถ่ายคลิปอยู่กับบ่บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ เด็กน้อยนี่ เปอร์ เข้ามาทำไม สวัสดีครับก่อน
ไม่ใช่หนูเฉยๆหนูเฉยๆจะจับ
อะไรนะ แน่ใจนะ นี่ก็คือศัตรูอีโตงอีกตัวหนึ่งเด้อค่ะนี่หันหน้ามามึง ห้ามนะ แม่บอกว่าให้ทำอะไร ไหนบอกว่าจะอยู่เฉยๆไง อย่ามันจะเหยียบอีโตงแม่ หนูเอาทรายมาไว้ให้เพิ่นถ้าวางไข่ล่ะเด้อค่ะ แต่เพิ่นบ่ทันวางดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นติดปีกบ่ทันครบบ่ทุกโต นี่ก็มันก็ตาย นี่คือโตตายเด้อค่ะนี่ เก็บออกไปหลายล่ะ พุ่นมันไปแออัดกันอยู่ในมุมพุ่นพี่น้อง เห็นบ่ เก็บขี้ได้มื้อละถังเด้อค่ะ พุ่นแออัดกันอยู่พุ่น อันนี้ก็อีกหนึ่งความหวังของอีนางหนุ่ยคือกันล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับการเลี้ยงอีโตง ค่ะสิได้ ขายได้หยัง แต่ปัญหามันก็มีมาให้แก้ทุกมื้อล่ะค่ะ แต่ก็สร้างมันบ่เป็นหยังปัญหามีไว้ให้แก้นะคะ อาหารหลักของเพิ่นก็ ใบอ้อยค่ะ แล้วก็หญ้า มื้อนี้หนุ่ยให้ใบตองไปตัดใบตองมา ตัวใหญ่เติบเลยเริ่มติดปีกแล้วค่ะ พอติดปีกผันมาตาย อัปเดตให้เบิ่งซ้ำนี่ค่ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดภารกิจอย่างอื่นก่อนเด้อค่ะ ไปพี่น้อง หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเบิดทุกอย่างล่ะค่ะ ฝนเซาตกแล้วเฮาก็สิเข้าดงคือเก่าล่ะค่ะ วันนี้พอจะให้จัดเปิดแล้วก็สิไปนำค่ะ ภารกิจมื้อนี้ก็คือการพาคุณยายไปเก็บคิงไผ่นกขุมนะคะ คิงไผ่นกขุมคือพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะ เก็บมาตากแดดไว้ขาย แม่หนุ่ยก็สิถือโอกาสนี้ไปเก็บเห็ดคือกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮากับพ่อใหญ่จัดเปิดเขามาเอาสมุนไพรเด้อค่ะ สมุนไพรที่เฮาสิเอาก็คือต้นนี้เด้อค่ะ เขาเอิ่นว่า คิงไผ่นกขุม ภาษากลางบ่ฮู้คือกันค่ะว่าเพิ่นเอิ่นว่าอิหยัง นี่ได้ต้นหนึงลูก นี่ นี่ค่ะต้นมัน มันสิไปตากแห้งเด้อค่ะ สมุนไพรต้นนี้ เขารับซื้อที่ราคาสามสิบห้าบาท กิโลละสามสิบห้าบาทนะคะ เอาน้องจัดนี่แม่สิเอาให้เขาเบิ่งเอามานี่ดู เอาเสียมานี่ดูลูก กะบอกกับพ่อใหญ่กะเว้ายากแน่เด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็เล่นน้ำฝนไปกรุ๊ปหนึ่ง เอาหากมันนำ เออ แล้วก็เอาใส่กระตา ในกระตาก็มีเห็ดหนามุมอยู่ด้วยค่ะ ก็บ่ได้ซอยเขาปั้นได้ดอกพี่น้อง มาวุ่นวายน้ำเขาซื่อๆ หายต้นมันเป็นจังไดเปิดเอาให้หมูมึงแน่เร็ว ทำไมนะ อืม อืม โอ้ย จัดเปิด บักหอยกินมันพี่น้อง หอยเดือ อืม เสียดาย เนี่ยตายเบิด อืม พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง อืม แข็งอยู่มันบ่ แข็งยังแข็งอยู่เลย โอ้ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ นี่หนึ่งไข่ เออพี่น้องขาวจูนพูน บ่ได้เข้า มือเดียว เปียกฝนอาสองอาเสียเบิดเลยค่ะ ไป ลุย ไปนำกันเทื่อละดอก มื้อนี้กะ ระหว่างที่เก็บสมุนไพรเด้อค่ะ มื้อก็สิมาเก็บเห็ดถา พายายเรามาเอาสมุนไพร พอเห็ดปวกพี่น้อง ข้างล่างมันเป็น ข้างล่างมันเป็นต่อเด้อค่ะ แล้วจากทุกสิ่งทุกอย่างก็มาใช้เวลาอยู่กับพ่อใหญ่จัดเปิดนี่ล่ะค่ะ เล่นรถคือเก่า รถนี่ก็เล่นจะแม่นเล่นแล้วก็ซ่อม ตอนนี้พ่อใหญ่จัดเปิดเล่าหนึ่งขวบกับสิบเอ็ดเดือนละเด้อค่ะพี่น้อง เดือนหน้าเราก็สิครบสองขวบเต็ม และถือว่าแม่หน่วยกับน้องจัดเปิดนี่ ต่อสู้ดิ้นรนมานำกันจนสิครบสองปีละค่ะ ออกมาติละนานกางเกงยายจ๋าเลยนั่น ยับรถออกมา ตอนนี้เราก็เฮ็ดได้หลายอย่างล่ะค่ะ เพราะว่าสิเป็นกินเขาเอง อาบน้ำเองได้เป็นบางมื้อ แต่ว่า <coughs> กว่าสิอาบได้นี่ก็ยากเติบ แล้วว่าเราหนาวแล้วว่ะ จักมันหนาวนำอีหยังเด้อพี่น้อง มันขี้คร้านอาบน้ำเด้อบักอาจัดเปิด แม่นบ่ บักจัด สู้ขี้คร้านอาบน้ำแม่นบ่ มันทำเป็นเอาหูทวนลมเด้อค่ะ พอปิดกล่องปุ๊บมันก็สิเถียงแม่ปั๊บเลยเด้อค่ะ รถเป็นหยังพ่อใหญ่
เที่ยว
ยิงตุ๊กแกเพิ่นว่า ฮะ คลิปนี้ก็สิจบลงซ้ำนี้ละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีครับเด้อลูก โอ้คือเว้ายากแท้ สวัสดีครับก่อน บ่แม่นมาเฮ็ดจั่งซี้ อืม สวัสดีครับหน่อย จะแม่นเว้ายากเนาะลูกเขาบักอันนี้แหม ไปละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า